ดีจ้า วันนี้พามาดูหญ้าเอ็นยืดตัวเมียที่เขาเอาไปทำ ไปทำยาไปทำไปทำชาไปทำน้ำมันนวดกันนะจ้า นี่จ้ะ กสวีเดนนี่ หาง่ายง่ายมีทั่วไปจะตามสนามยงสนามหญ้า มันจะเป็นอย่างนี้จ้ะ อันนี้มันยังไม่ทันเป็นดอกนี่ยังอ่อนๆอยู่เลยนี่ เขาเอาไปตากแห้งทำชา เอาไป เอาไปเขี่ยวก็ เขาทำน้ำมันนวดอ่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาไปเขี่ยวก็อะไร เขี่ยวก็ยาหม่องนี่อะไร เขี่ยว เขี่ยวก็น้ำให้มันเป็นน้ำมันนี่ยังไง ไม่เคย เดี๋ยวจะลอง search ดูจ้ะว่าเขาทำกันยังไงนี่ แต่ว่ามีเต็มเลยจ้ะนุ่น งอกเต็มไปหมดนุ่น น่ะเต็ม อันนี้อยู่ตรงบ่อน ลานจอดรถจ้ะ <coughs> นี่จ้ะตามสนามหญ้างอกเต็ม นี่มีแต่ต้นมันทั้งนั้น หญ้าเอ็นยืดจ้ะ นู่นก็มีแต่ต้นหญ้าเอ็นยืดทั้งนั้น นี่จ้ะเต็มเลยมีแต่หญ้าเอ็นยืด อันนี้ต้นตัวเมียด้วยจ้ะ เต็ม นี่จ้ะใบมัน เด็ดเอาไปทำชา เป็น ไปซอยตากแห้งหรือว่าตากเป็นใบก็ได้จ้ะ เอามาต้มชาเป็นทำเป็น ใบชานะจ้ะต้มเป็นกินเป็นดื่มเป็นยาจ้ะ เนี่ยจะงอกอยู่ทั่วไปเต็มไปหมด นี่จ้ะมีแต่ ต้นเขาเต็มไปหมดเลยเนี่ย เต็ม กำลังงามๆเลยจ้ะ ลองไป ลองไปหามาเก็บ ลองไปหามา ลองทำกินกันดูนะจ้ารสชาติเป็นยังไงก็อย่าลืม คอมเมนต์มาบอกด้วย เดี๋ยววันหลังฉันจะมาเก็บ จักนิด วันนี้ค่ำแล้วไม่เอาดอกยุงกัดเลยโลยุงเริ่มมาแล้ว บ๊ายบายนะจ้า